ชีวิตใหม่ของคุณสามารถที่จะลิขิตได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ ฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา คุณไม่เคยเขียนบทชีวิตให้คุณค่ะ คุณเล่นตามบทของกรอบสังคม และตามบทในสิ่งที่คุณไม่รู้ว่าคุณเป็นผู้กำหนดในเรื่องราวของบทชีวิตของคุณได้ มาวันนี้นะคะ โลกพลังงานใหม่ มีในเรื่องราวให้สิทธิ์ของคุณในการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ในกายเดิมค่ะ เมื่อคุณจะใช้สิทธิ์นี้ คุณจงนะคะลุกขึ้นมา เขียนนะคะเรื่องราวชีวิตที่คุณต้องการใส่สมุดได้เลยค่ะ และยืนยันว่าคุณต้องการนะคะให้ชีวิตปรากฏขึ้นเหมือนนะคะที่คุณเขียนในหนังสือนี้ แล้วก็นะคะจงลงมือทำให้สอดคล้องในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการแค่นี้ค่ะ คุณก็ลิขิตตัวเองได้